ดูสิฮะ จะเป็นยังไงครับ ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวคุณผู้ชม ชาวเน็ตเขาจับผิดเลย มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับ น้องมิย่าและก็น้องโรเตอร์ ลูกสาวลูกชายของนักแสดงดังครับ พี่พีท ทองเจือนะครับ โดยชาวเน็ตก็ตั้งข้อ สงสัยนะครับว่าน้องมิย่าเนี่ยปัจจุบันนะครับอายุเพียง สิบเจ็ด ปีทำไมถึงเข้าร่วมงานปาร์ตี้ที่ระบุนะฮะว่าอายุที่คนจะต้องเข้างานเนี่ยต้อง ยี่สิบ ปีขึ้นไปส่วนน้องโรเตอร์นะครับก็ถูกขุดคลิปที่ขับรถนะครับโดยบรรยากาศรอบข้าง เอ๊ะมันเหมือนทางด่วนเลยนะฮะมีรถคันอื่นอยู่ด้วย แต่น้องโรเตอร์ก็อายุไม่ถึง สิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางทีมข่าวได้ทำการติดต่อไปยังพี่เจงวิไลลักษณ์นะครับภรรยาของพี่พีท ทองเจือนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับและล่าสุดนี้เองฮะไม่ต้องรอนานครับพี่พีท ทองเจือนะฮะได้ออกมาชี้แจงครับเรื่องนี้กับสื่อดังว่าเรื่องเข้าผับเนี่ยเขาบอกว่าทาง Organize นะครับมีการเชิญครอบครัวของเราไปที่งาน Meet and Greet เราก็ได้พาลูกสาวไปถ่ายรูปปกติ ซึ่งไม่ได้มีการดื่มนะฮะ เพราะว่าพ่อแม่อยู่ในงานด้วย แต่มันเป็นงานปิดที่ได้จัดในสถานที่ที่มันเป็นผับเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของโรเตอร์นะครับ เขาไม่ได้ขับรถออกนอกถนนนะฮะ น้องเป็นนักแข่งครับ งานนั้นเป็นงานอีเวนต์ ไม่ใช่บนทางด่วนแต่อย่างใด ส่วนคลิปที่ออกไปเป็นการตัดต่อฮะ ยำรวมกันคลิปนั้น พ่อจริงๆอ่ะพ่อเป็นคนขับนะ น้องเป็นคนถ่าย ส่วนคลิปที่มิย่าขับรถบนถนนนั้น อันนี้เป็น เอ็ม วี เพลงของน้องที่ออกมาหลายปีแล้ว อ่า มันเป็นสนามสเก็ตบอร์ดนะครับ เป็นพื้นที่ปิด ไม่มีการจราจรนั่นเองครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ